สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ อาจารย์เช้าชาแนลมาพบกับท่านอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาท่านไปดูอีก ภพภูมิหนึ่งนะครับ ซึ่งเรียกว่า ภพ เดรัจฉาน หรือว่าโลกของสัตว์เดรัจฉานนะครับ เราไปดูว่าคำว่าเดรัจฉานเดรัจฉานเนี่ยมันมีลักษณะเป็นอย่างไรมันเป็นอบายภูมิแบบไหน แล้วก็อยู่ที่ไหน นอกจากนั้นเราก็ยังต้องไปดูครับว่ามีบุพกรรมหรือทำกรรมอะไรไว้ จึงต้องไปเกิดใน ภูมิของเดรัจฉานนะครับ นี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับ หลายท่านก็อาจจะอยู่กับ ภพภูมินี้ ทั้งๆที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็จะต้องมาพิจารณากันดูว่า เดรัจฉานภูมินั้น คืออย่างไร ในโลกของติรัจฉานภูมิ หรือว่าเดรัจฉานเนี่ยนะครับ โลกของสัตว์ ก็คือ ที่ที่อยู่ของ สัตว์ที่มีความยินดี ในเรื่องต่อไปนี้นะครับ หนึ่งก็คือ การกิน การขับถ่าย การสืบพันธุ์ การนอน การแข่งแย่งกันเป็นต้นนะครับ นี่คือลักษณะ แหมลักษณะมันคล้ายๆมนุษย์เลยนะ ลักษณะของ เดรัจฉานภูมินะครับ <coughs> เพราะฉะนั้น ถ้าเราเรียกตัวเราเองว่าเป็นคน มันอยู่ในพวกนี้ไหมถ้าเราเรียกตัวเราเองว่าเป็นมนุษย์ มันอยู่ในกลุ่มนี้หรือเปล่านะครับเราไปดูครับเขาแบ่งออกเป็นประเภทประเภทแบบนี้นะครับนี่คือประเภทของ เดรัจฉานภูมิ หรือภพภูมิของเดรัจฉานนะครับ หนึ่ง อัปปทะติรัจฉาน อัปปทะก็คือออ่างปอปาทอทหารนะครับ และก็ติรัจฉานก็คือเดรัจฉานนั่นเอง ก็คือพวกที่ไม่มีเท้าไม่มีขา พวกนี้ก็ได้แก่พวกงูพวกปลาพวกไส้เดือน นี่คือ ติรัจฉานซึ่งเป็นอัปปทะติรัจฉานนะครับ พวกที่สอง ทวิปทะ ติรัจฉาน เขาเรียกว่าสัตว์เดรัจฉานที่มีสองขา ก็ นกไก่เป็ดห่านทั้งหลายพวกที่มีอยู่แค่สองขานะครับเรียกว่าทวิปทะติรัจฉาน จำพวกที่สามจตุปทะติรัจฉาน จตุก็แปลว่าสี่ปทะก็คือเท้านะครับเพราะฉะนั้น พวกนี้ต้องถือว่ามีสี่ขานะฮะสี่ขาก็วัวควายช้างม้าหมูแมวพวกนี้นะครับหมาเนี่ยสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายเนี่ยนี่แหละครับก็คือพวกจตุปทะนะครับ ประเภทที่สี่หรือจำพวกที่สี่ก็คือพหุปทะติรัจฉาน พวกนี้ จะมีเท้าหรือว่ามีตีนเนี่ยนะครับมากกว่าสี่นะครับก็คือพวกตะขาบกิ้งกือ นะแล้วก็อะไรก็ตามที่มีมากกว่าสี่เนี่ยก็อยู่ในพวกพหุปทะก็คือพวก เท้ามากหรือตีนมากนะเดรัจฉานก็ต้องเรียกว่าตีนเนาะ ทีนี้ถามว่าแล้วพวกเนี้ยพอไปเกิดเป็นพวกเดรัจฉานทั้งหลายเนี่ยมันมีอายุนานไหมไปต้องไปเกิดอยู่นานไหมนะครับคำถามนี้เมื่อไปดูตำนานแล้วจะได้รับคำตอบว่า อายุของพวกสัตว์เดรัจฉานเนี่ยมันไม่แน่นอน นะครับแล้วแต่กรรมที่นำไปเกิดในสัตว์ประเภทต่างๆมันก็จะเป็นอายุของสัตว์ประเภทนั้นนะครับทีนี้พูดถึงเรื่องอายุของสัตว์เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์เช้าชาแนลจะนำเรื่องว่าเอ๊ะทำไมพวกนี้คนจึงมีอายุเท่านี้สัตว์เดรัจฉานมีอายุเท่านี้อะไรพวกนี้นะครับ มันทำไมจึงเป็นมันมีตำนานครับเดี๋ยวจะนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับตอนนี้เราอยู่ในเดรัจฉานภูมินะครับซึ่งเดรัจฉานเนี่ยก็แบ่งออกมาเป็นจำพวกหรือเป็นประเภทได้ประมาณนี้นะครับ อ่ะทีนี้มันก็มีคำถามต่อไปว่า แล้วทำกรรมอะไรจึงได้ไปเกิดเป็น เดรัจฉานหรือติรัจฉาน บุพกรรมหรือการทำกรรมของผู้ที่ไปเกิดใน ภพภูมิ ของเดรัจฉานก็คือ ตอนที่เป็นมนุษย์เนี่ยนะครับ มีจิตใจที่ไม่บริสุทธิ์ ประพฤติอกุศลกรรมบท หยาบช้านะครับ เพราะอำนาจของเศษบาปอกุศลกรรมที่ทำไว้นั่นให้ผล หรือเป็นเพราะมนุษย์เนี่ยไม่ได้ก่อกรรมชั่วอะไรแต่เวลาใกล้จะตาย จิตพันไปปฏิพัทธ์หรือจิตเนี่ยเกิดความลุ่มหลงถูกโมหะครอบงำหลงผิดขาดสติไม่มีสรณะเป็นที่พึ่งพวกนี้พอจิตดับพระออกจากธาตุขันธ์ปั๊บเนี่ยมันก็มีที่หมายเดียวก็คือผู้เป็นเดรัจฉานส่วนจะเป็นอะไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับกรรมที่นึกถึงหรือกรรมที่เคยทำไว้นะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็ยังถือว่าเป็นเศษกรรมเหมือนกันนะฮะอาจจะต้องไปถูกพิพากษาจาก อบายภูมิก็คือจากนรกขุมใหญ่ๆก่อนต้องผ่านนรกก่อนนะครับ ทีนี้ พวกนี้หรือว่าคนที่จะไปเกิดเป็นพวกนี้ หรือว่า มีพวกนี้อยู่ในกมลสันดานเนี่ย มันมีนิมิตยังไง นะครับมันมีนิมิตยังไงเราไปดูตรงนี้นะครับ โลกของสัตว์เดรัจฉานหรือผู้ที่กำลังทำตนเข้าไปใกล้ภพภูมิของเดรัจฉานเนี่ยนะครับมักจะนิมิตฝันเห็นหรือคิดถึงทุ่งหญ้า คิดถึงป่าไม้ ดงหญ้าเชิงเขาชายน้ำแม่น้ำกอไผ่ และภูเขาเป็นต้นไปโน่นนะฮะซึ่งมันเป็นที่อยู่ของเดรัจฉาน แต่ละประเภทตามที่กล่าวมาถ้าเรามีจิตปฏิพัทธ์แบบนั้นบ่อยๆนะครับหรือว่าเกิดฝันเห็นอะไรแบบนี้ เรียกว่ามีนิสัยของเดรัจฉานนะครับเพราะฉะนั้นต้องปรับปรุงนะต้องปรับปรุงนะครับหรือบางทีก็เห็นเป็นรูปสัตว์ทั้งหลายนะครับเช่น เห็นช้างเห็นเสือเห็นวัวเห็นควายหมูหมาเป็ดกาไก่แร้ง เหี้ยนะฮะแล้วก็นกหนูจิ้งจกพวกนี้เป็นต้น เรียกว่าถ้าสัตว์เดรัจฉานเข้ามาในนิมิต หรือว่านึกถึงหลับตาวอบจิตวอบแวบไปพวกนั้นเนี่ยนะครับแสดงว่าท่านเริ่มมีปฏิสัมพันธ์กับ เดรัจฉานภูมินะฮะเพราะฉะนั้นจะต้องรีบตัดรีบปิดรีบอันนี้ด่วนนะครับวิธีง่ายๆก็คือว่าต้องสวดมนต์ครับ เพราะว่าถ้าจิตเราอยู่แบบนี้ นะจิตเราอยู่แบบนี้มันเหมือนกับ พอนึกบ่อยๆเข้าพวกนี้มันก็จะกลายเป็นอัตโนมัติเมื่อเป็นอัตโนมัติเนี่ยเวลาจิตเราดับ ออกจากธาตุขันธ์เนี่ย มันก็จะทำให้เกิดตัวนี้นะครับโมหะจะเกิดแสงสว่างจะไม่มีมีแต่ความมืดมนหรือเป็นทุ่งหญ้าที่อยู่ในความขมุกขมัวพวกนี้ครับ เขาเรียกว่ามีเดรัจฉานภูมิเป็นที่ไปข้างหน้าแน่นอนครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของเดรัจฉานนะครับซึ่งเดรัจฉานเนี่ยเดิมทีเรา ก็คิดว่าเมื่อเป็นนรกเนี่ยก็น่าจะไปอยู่ในนรกไปเสวยทุกข์ไปเสวยอะไรแต่อย่างเดียวนะครับแต่ความจริงครับ เราอาจจะนอนกอดเดรัจฉานอยู่ทุกวันก็ได้ นี่คือโลกของเดรัจฉานมันมีความปะปนอยู่กับโลก ที่เราอยู่ทุกวันนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากเป็น ก็ต้องรีบตัดถ้าหากว่าเป็นนิมิตหรือจิตปฏิพัทธ์กับสิ่งเหล่านี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีปิดอบายเดรัจฉานภูมิ ได้ทุกคนทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับทั้งหมดที่กล่าวมาดูเหมือนจะเป็นสามตอนหรือสี่ตอนนี้นะครับสี่คลิปเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องของโลกเบื้องต่ำนะในสามแดนโลกธาตุถือว่าเป็นเรื่องของโลกเบื้องต่ำคลิปต่อไปเราจะไปดูโลก เบื้องกลางหรือโลกท่ามกลาง ตามภาษา สมัยใหม่เขาจะเรียกว่ามัชฌิมโลกซึ่งมนุษย์ คน หรือสัตว์บางจำพวกก็อยู่ใน โลกนี้ หรือแม้กระทั่งเทพเทวาบางจำพวกก็อยู่ในโลกนี้แต่อาจจะมีมิติเบี่ยงเบนกันเท่านั้นนะครับนะคลิปต่อไปก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญน่าสนใจเหมือนกันนะครับเอาละครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปเพื่อเป็นธรรมทานจะได้บุญได้กุศลด้วยกันปิดอบายทุกๆประตูนะครับ สวัสดีครับ